โทรศัพท์ตกก็บ่ฮู้จักเบิ่งจักแนมของเจ้าของ เปื้อนเบิดแล้วนี่ เอ้า
ของข่อยดำบ่
อีหยัง
ของข่อยดำบ่
ของเจ้าของก็สิบ่ฮู้ให้คนเบิ่งให้ คนอื่น ถามคนอื่นอีกเนาะ เบิ่ง โอ้ ทั้งดำทั้งน้อยก็หันให้ข่อยเบิ่ง เอา เอา คือยากมาแท้ละคนส่งน้ำ โทรไปแต่ดนๆ พุ้น ยังแต่หิวน้ำ อากาศแฮงแต่ฮ้อนอยู่นี่ มานั่งถ่าได้ครึ่งชั่วโมงยังบ่สอดออกมาอยู่ อากาศฮ้อนไปส่งหลายหม่องบ่ แต่หิวน้ำอยู่เว้ย น้ำก็เบิดกินแล้ว ยามใดจั่งสิมา
น้ำมาแล้วครับ น้ำมาแล้วครับ น้ำมาแล้วครับเจ๊ น้ำมาแล้ว
โอ้ย เจ้าคือมาช้าแท้มื้อนี้
ฮะ
เจ้าคือมาช้าแท้ น้ำข่อยเบิด ข่อยบ่มีน้ำกินนี่แหม
โอ้ย น้ำข่อยก็มาช้าแล้วเนาะ ยังว่าคนมันหลาย
โอ้ย ฟ้าวๆ ฟ้าว
ๆ มาส่งตั้งแต่เจ้าผู้เดียวมันก็บ่ได้ล่ะครับ มันหลายคนเนาะ เอาไว้ไสครับ
ไว้หม่องเก่านั่นล่ะ มายามใดก็ไว้หม่องเก่าน่ะ จะมาถามหาอีหยัง ถามอีหยังกุหลอบกุหลอบเดี๋ยวนี้
เอ้า ก็สิฮู้เนาะว่าเอาไว้หม่องใด อีหยังล่ะ เจ้าคือเฮ็ดหยังแนวนี้
ข่อยก็ป้องกันตัวเองล่ะ เจ้ามายามใดเจ้าก็มีดีบ่ร้ายข่อย ชอบมา โอ้ย ตุมาต่อยมาตำข่อย ข่อยก็ต้องป้องกันเจ้าของล่ะ
เอาถังเดียวก่อนเนาะ เพราะว่าคนมันหลาย
เออ เอาเข้าไปไว้ เอาเข้าไปไว้ให้ข่อยก่อน
เออ เออ เออ
ไผสิไว้วางใจเนาะ แฮ่งแต่อยู่ผู้เดียว ผัวก็บ่อยู่ ป้องกันเจ้าของแน่ล่ะ
ครับผม
จักบาท
10 บาทครับ 10 บาท
ถ่าอยู่นี่ล่ะ ข่อยไปหาเงินหน่อยอยู่ ทางในก็อย่ามาใกล้ข่อย อย่ามาไปไกลๆ ถ่าข่อยอยู่นี่ล่ะ อย่านำก้นข่อยมาไหน
โอ้ย หยังเนาะ
โอ้ย
เอา
เอา ข่อยมี 7 บาทเท่านี้ล่ะ เอาไป 7 บาทเท่านี้ล่ะ
7 บาท
เออ เฮ้ย โทรศัพท์ตกก็บ่ฮู้จักเบิ่งจักแนมของเจ้าของ เปื้อนเบิดแล้วนี่ เอ้า
ของข่อยดำบ่
อีหยัง
ของข่อยดำบ่
ของเจ้าของก็สิบ่ฮู้ให้คนเบิ่งให้ คนอื่น ถามคนอื่นอีกเนาะ เบิ่ง โอ้ ทั้งดำทั้งน้อยก็หันให้ข่อยเบิ่ง เอา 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 ของเจ้าไป เอา เอา โอ้ย
เอ้า มาเบิ่งของกูเสย โอ้ย กูถามว่าโทรศัพท์นั่นมันเปื้อนมันดำบ่ ก็ยังมาเบิ่งของกูเสย โอ้ย อันนี้ก็อยู่ในฮ่มแท้ๆ ก็ยังดำอยู่ โอ้ย